พ้นคลิปนี้ไปแล้วเราก็ไปดูคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ ก็มีคนโทรมาถามเหมือนกันว่า เวลาเป็นเส้นเป็นเอ็นเอ็นกระตุก จะต้องใช้ยาตัวไหนหมอ เราก็ ไม่รีรอสร้างผลงานดีๆให้ พ่อแม่พี่น้องที่โทรกันเข้ามานะครับอยากชมคลิปไหนอยากรู้ต้นอะไรก็ติดต่อกันเข้ามา หรือ เอ่อเขียน Messenger เข้ามาเราก็จะพาไปดู อย่างตัวนี้เราโทรมาว่าเขาเส้นเอ็นกระตุก จะแก้ยังไงไปจะพาไปดูครับ นี่นะครับต้น เขาเรียกว่าต้นเอ็นอาร์นะครับ เอ็นอาร์หรือบางภาคเขาก็จะเรียกว่าพญารากขาว ก็เรียก เรียกกันไปนะครับใบก็จะเป็นกำมะหยี่นี่ ใบเป็นกำมะหยี่สวยนะครับนี่รูปไปเป็นคนคนคน เป็นเส้นเส้นมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเส้นนะครับ ดูชัด แล้วเราจะพาไปดูดอกนะครับ อันนี้ลูกลูก นี่เป็นลูกของเขานะครับขยายพันธุ์ด้วยลูกก็ได้ เดี๋ยวไปดูดอกกันนะครับ ไม่ต้องมากเลย
ตามไปเอาดอกมาให้ดูนะคะ จะได้รู้จะได้ใช้ยาเป็นนะคะ
เครื่องลงไปสักก่อน
กำลังได้ดอกมาแล้วนะคะ ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะคะ ดอกจะเป็นลักษณะยังไง
นี่สวยงามครับ
นี่นะคะ ดอกของเขานะคะ
เขาเรียกว่าพญารากขาว
จะ เจออยู่แถวไหนมั่งคะ จะมี
โอ้น้ำซัมน้ำซับ
ข้างทางเนี่ยเนาะ
ข้างทางหรือว่าตรงไหนที่ ชื้นๆชอบที่ชื้นตัวนี้ชอบที่ชื้น ก็ไปต้มกินนะครับ หนึ่งกำมือต่อน้ำหนึ่ง ก็น้ำท่วมยาเหมือนกัน แล้วก็กินครั้งละแก้วเช้าแก้วเย็น ก็จะ กินแล้วจะ กระปี้กระเป๋าแข็งแรงพวกเส้นเอ็นก็จะคลายตัวได้ดี พวกอาการที่เกร็งชักกระตุก ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อก็ จะดีขึ้น สมุนไพรมากมายนะครับ เต็มท้องทุ่งนา ถ้าไม่ตัดป่าทิ้ง ถ้าไม่ทำลาย ถ้าไม่เอารถไถทิ้ง เราก็จะเห็นสมุนไพรพวกนี้อยู่กับ บ้านเราอยู่กับที่นาเราตลอดไปนะครับ